ฝั่งมุกดาหารนะครับแม่น้ำโขง ตรงนู้นคือสะพานไทยลาวแห่งที่สอง นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ท่าเรือมุกดาหารนะครับตรงนี้ บรรยากาศ การท่องเที่ยววันนี้นะครับโอ้ลมแรงลมแรง ขออภัยนะครับถ้าลมเข้ากล้องโอ้ สุดยอดนะครับในความคลาสสิกของนะครับตรงนี้ ฝั่งตรงนี้เราจะไปตลาดอินโดจีนนะครับเพื่อไปช้อปปิ้งนะครับหรือว่าไปเดินดูของเราเที่ยว ตามเส้นทางมาทั้ง ธาตุพนมแล้วก็มาปิดท้ายที่นี่นะครับไปไปเที่ยวกันนะครับ โอ้สวรรณเขต ฝั่งนั้นเป็นบ้านของน้องพรนะครับ น้องสาวที่อยู่ฝั่งสวรรณเขตนะครับอยู่ตีนสะพานเลยนะครับ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะครับ เรามา ถึงตรงนี้ประมาณสามโมงกว่าลมแรงมากเที่ยวนะครับที่มาเที่ยว
นักท่องเที่ยว
มุกดาหารนะครับ ตรงนี้เป็นริมโขงนะครับ โอ้ลมลมพัดขนาดเลยครับลมแรงนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับโอ้ลม ยี่สิบสี่ธันวา สองห้าหกหกนะครับมาเที่ยวที่มุกดาหารวันนี้นะครับโอ้ลมแรงมากเลยโอ้นักท่องเที่ยวก็ไม่ท้อนะครับ เก็บภาพบรรยากาศกันแบบ สนุกสนานเลยนะครับ นี่ ลมหนาวๆแบบนี้ก็ดูดอุร้อยไหไม่คลายหนาวได้หรอกสาวนะครับ ตามชื่อเพลงนะครับนี่ ของที่ตลาดอินโดจีนนะครับมีพวก บริษัททัวร์เนาะพาท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับแล้วก็นี่ นักท่องเที่ยวเดินสวนไปสวนมาอยู่นะครับ ของขายนะครับนี่ ร้านค้าร้านขาย นี่รองเท้ามือสองไอ้รองเท้าใหม่เพื่อนหมดรองเท้า นี่ผ้าผ้าฝ้าย อืม
นุ่มจังเลย
นุ่มไหม ปลาต้อยผ้าไทยนะครับ หมึกย่างของกินนะครับรองเท้านะครับ ผ้าถุง
ผืนละร้อยอ่ะ
ผืนละร้อยเออ ร้านของฝากนะ ปลาแห้ง
สองกล่องห้าสิบค่ะพี่ขาชิมได้นะคะ
หนูผ้าไทยนะครับ ตัวละร้อย อืม ร้อยเดียวนะครับ เครื่องชอบใส่ไปวัด <laughs> นี่ผ้าพันคอนี่จะเป็นน่าจะเป็นสไตล์ลาวมั้งนี่ นะเออ ลายผ้าไหม สวยนะ
ได้เลย
เออสวยดี นี่จะเป็นสไตล์แบบไหนสไตล์ลาวมั้ง สองร้อยห้าสิบนะครับข้างบน ด้านในอยู่นู้นนะครับตลาดอินโดจีน เป็นตลาดริมแม่น้ำโขงนะครับไทยส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวมามาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้มาไงเพราะว่าผมมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้มานี่ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตลาดอินโดจีนแห่งนี้นะครับ ถ้าได้มาก็ได้มาบ่อยเลย <laughs> นี่ที่เสื้อไทยเสื้อโมฮอม ของพื้นบ้านนะครับ เสื้อ อืม ข้าวเกรียบเพชรบุรีมาถึงที่นี่นะครับมุกดาหาร ผ้าไทย เยอะนะครับร้านใหญ่นะครับสไตล์คล้ายๆกันนะ เป็นพวกผ้า สวยๆ ราคาก็จับต้องได้นะร้อยสองร้อยนะครับ มีหลายร้านนะครับทั้งแถบเลยนี่ครับ นี่วันนี้วันอาทิตย์นะครับมีนักท่องเที่ยว เดินชมของกันพอสมควรหนาตาพอสมควรนะครับ
สวยจังเลย
อืม
ตัวนี้
ตรงนี้ก็สวย
เป็นผ้าฝ้ายนะ
ร้อยหนึ่งเหมือนกันผ้าขาวม้า อืม ผ้าสิ้น ผ้าสลง อืม อืมร้านกาแฟนะครับกินกาแฟตอนสี่โมงเย็น
กาแฟเย็นเนาะ
เอาเย็นก็ได้กินด้วยกันใช่ไหม กินด้วยกัน
เนส
เน็ต
เนสเย็น
เย็นหนึ่งแก้วครับ
แก้วนึง
มีน้ำปั่นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ แต่เย็นๆน่าจะดับกระหายแต่ผมต้องขับรถกลับบ้านก็เลยต้องกินกาแฟนะครับโดบก่อนตอนเย็นๆนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ใช่เวลากาแฟสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ โอ้เสื้อผ้ากีฬานะครับ เข็มขัด
อืม
ของกินนี่นี่ของกิน
เออ กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อยนะครับ
ถูกใจอยู่
ถูกใจ ของใช้ไม้สอยของใช้เครื่องครัว ดูลมลมครับโอ้ลมแรงมากเลย
ลมแรงมาก
ผ่านไปแล้วโซนหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ สองฝั่งทาง
ทางเดินเข้ามา
ทางเดินเข้ามามีแต่สินค้านะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับ
ลมแรง
เราเดินไปข้างหน้าต่อแต่ลมลมแรงมากนะครับ ตรงนี้มันมี
มาเราเดินไปดูกัน
มันมีอะไรศาลาเรา ศาลาเรารักมุกดาหารเดี๋ยวไปดูวิวด้านบนกันนะครับ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูมุมกันแบบเต็มอิ่มนะสำหรับ การมาท่องเที่ยวริมโขง
ได้มาได้มาถึงที่แล้ว
ได้มาถึงที่แล้วนะครับ
ก็ดูวิวหน่อย
โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ
เหมือนเขาทำไม่ได้ทำอยู่นะ
เขากำลังแบบเสริมเสริมริมโขงอ่ะไม่ให้มันทรุดมั่งคิดว่านะ
เหมือนกำลังเสริมทำเพิ่มอะไร
ทำที่นั่งเล่นด้วยอืม
เหมือนยังไม่เสร็จเนาะ
โอ้แต่สวยนะนี่
ตรงนี้ไงตรงนี้ก็ทำกำแพงเสร็จแล้ว
เอ อ อืม โอ้นานๆได้มาทีนะครับ โอ้ตลาดก็ยาวไปเป็นลงไปอีกนะครับตลาด
เหมือนเหมือนจะเป็นแบบที่ขายของเลยเนาะ
เอ่อ อินโดจีน เออมีส่วนอยู่ริมโขง
อืมถ้าอนาคตอะนะ
มีส่วนมีส่วน ไปเราไปต่อครับ
เราเดินได้ครึ่งทางก็อ๋อ
เมื่อกี้ให้มาดูวิวบนสลาด้วยกันนะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับตลาด พ่อแม่น่าจะอยากกลับบ้านละแต่ว่าเราก็ยังยืดอยู่นะครับบอกว่าไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะบ้านไม่หนีไปไหนนานๆมาที เอาให้คุ้มค่าน้ำมันหน่อย
โอ้แก รอตั้งสามปีอะตัว
รอสามปีติดติดติดกันไว้ตั้งสามปีนะครับ
ถึงที่ได้มาเนี่ย
ก็เลยว่าเอออากาศมันเย็นน่าจะมาได้ใช้รถ ครอบครัวมารถปิกอัพ <laughs> นั่งหลังนั่งท้ายกันมาแล้วกินข้าวใน อะไรนะกินข้าวป่ากินข้าวริมทางกันมานะครับกินข้าวริมโขงก็มีกินข้าวริมทางก็มี
ข้าวปลาข้าวริมโขง
เอาทุก feel เลยวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูถนนคนเดิน
นี่เราเดินไปถึงไหน
ตลาดอินโดจีนนะครับ ตรงนั้นเปิดแปดโมงถึงห้าโมงนะ ตรงนี้เริ่มเข้าสู่ ความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวแล้วนะข้างหน้าครับ สมุนไพร
โอ้มีร้านสมุนไพรโดยเฉพาะ
หอมนะสมุนชื่นใจเลย ส่วนมากเฟื่องเขาจะหาแต่ของกินนะครับ ไปถนนครับถนนคนเดิน ตรงนี้ แปดโมงถึงห้าโมงเย็น ไป ของกินของฝาก พวกอินทผลัมนะถั่วขนมขบเคี้ยว งานพ่อ พ่อจะดมเดินมาแล้ว ย่างในหมอนได้
ไม่หมูยอ
อ๋อไม่ใช่หมอนเดินไปละได้หมูยอ แปดร้อยบ่ ไป นี่น้ำอ้อยก็มี นี่หมูยอ แม่นินแม่นิน นี่กระเทียมนะครับเป็นกระเทียมปิงปองหรือว่ากระเทียมจีนนะครับ กระเทียมโทนก็มีนะครับ อ้อย เครื่องเงินนะครับ อุนี่ ร้อยสี่สิบ
เขาขายสามเก้าเก้า
ของกินของก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็หลากหลาย นะ
ของพม่านั่นน่ะ
อืม เนี่ยโรตี คนมุงโรตี เอ็กคิวสร้างมาแล้วครับพ่อกับลูกได้อะไร ได้อะไร
ทำไม่ได้
คาเมล่าอะไรคามันคือคาเมล่า ฮะ
ไอ้โทรทัศน์อ่ะ
ฮะ
ไอ้โทรทัศน์
ต่อโทรทัศน์อ่า
มีดังมา
ไหนไหนคาเมล่าเป็นยังไงโอ้ โอ้ที่อยู่ในเกมมาเหรอ อยู่ในคลิปหนูน่ะ โอ้ คาเมล่าหาซื้อจนได้เลย อ่า
ก็เหมือนกัน
อาจไปเดินไปรอที่รถนั่นเดี๋ยวลุงตามไป ไปกับพ่อไปแม่ไปไหนอ่ะ อืมปู่กลับไปแล้ว อืมปู่รอที่รถแล้วนี่คือก๋วยจับยวนนะครับ สี่โลสี่แพ็คร้อยเอ้ยสามขออภัยนะครับสามแพ็คร้อย
สามแพ็คร้อยเออแพ็ค แพ็คหนึ่งแพ็คเดียว
อืม
เอาไปลองทำดู
เอาเราเดินไม่สุดเนาะเหลือประมาณสัก
กินได้ใช่ไหม
ร้อยเมตรอ่ะร้อยเมตรอืม
เริ่มร้านเริ่มปิดแล้ว
ตามเริ่มปิดละอ่ะไป
เริ่มปิดหน่อยๆแล้ว
คนเข้าคนออกเนาะก็ถือว่าคึกคักนะครับสำหรับ ตลาดอินโดจีนในวันนี้นะครับ อีคิวซัง อีคิวซังชิมชิมมะขามด้วยโอ้ <laughs> โอ้แถมมะขามให้เด็กด้วยนะครับร้านขายกระเทียมนะครับ ซื้อกระเทียมโทนบ่ ร้อยห้าสิบนะครับกิโลหนึ่งนะครับ อืม
ขายร้อยห้าสิบลดให้ร้อยสี่สิบ
อืมลดให้ด้วยนะครับแถมมะขามให้หลานด้วย <laughs> ขอบคุณครับ เขาว่าเดิน ทั่วตลาดเนี่ยเขาว่านี่คือผู้มีอิทธิพลนะทางความอร่อยแม่นินหมูยอนะครับ
อ๋อ
เยอะมากเลยนะครับ
อืม
เออแม่นินไปที่ไหนก็เจอแต่แม่นิน <laughs>
แล้วคือคนร้านนี้เหมือนกัน
อืมร้านแอลอยากกลับบ้านละ แต่งตัวเฟี้ยวมากเลยวันนี้ได้มาเที่ยวมุกดาหารนะครับ ตลาดอินโดจีนในวันนี้นะครับ อากาศหนาวๆท่องเที่ยวกันนะครับสำหรับ ตลาดริมโขงตลาดอินโดจีนนะครับ
อากาศเย็นก็
เราเดินทะลุออกมาแล้วนะครับ เราจะกลับไปที่จอดรถเนอกตรงริมโขงตรงฝั่งท่าเรือนะครับ วันนี้ก็ได้ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ มาปิดท้ายที่นี่เพราะว่าเย็นมากแล้วอันนี้ก็สี่โมงกว่าพ่อคงจะหนแล้วนะครับ เพราะว่าอยากกลับร้านก็แอลกลับแล้วครับ นะครับ ในบรรยากาศมุกดาหารฤดูหนาวนะครับ ติดกันไว้เกือบสามปีเนาะสามปีกว่านะครับ วันนี้ก็ถือได้ถือว่าได้มีโอกาสได้มาเที่ยวมุกดาหาร อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบสัปดาห์ <laughs> ในรอบสัปดาห์เนาะ นะครับอ่าขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็มาเดินตลาดด้วยกันนะครับ ของกินอาจจะไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่า เราไม่เราอิ่มมามาเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งกินข้าวริมโขงมาแล้วก็มาเดินแล้วก็ไปซื้อของกลับนะครับ ที่ตลาดอินโดจีนเป็นที่แหล่งสุดท้ายแหละเพราะว่าเราออกมาสาย ออกมาประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ นี่ก็ เอ่อสี่โมงกว่าๆก็ถือว่าจะได้กลับบ้านนู่นละทุ่มสองทุ่มจะได้ถึงศรีสะเกษนะครับ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ